จากโลตัสหนองฉางนะคะเข้ามาที่แปลงนี้นะครับผมเพียงแค่ 7 กิโลเมตรนะ ก็จะมาด้วยถนน 333 นะครับผมก็ต่อด้วยถนนอน3025 นะครับเป็นถนนลาดยางนะฮะสภาพก็คือถนนลาดยางที่ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้นะครับผมถือว่าถนนดีนะท่านผู้ชมนะ ผมเข้ามาเนี่ยจากถนน 333 เนี่ยเข้ามาถนนเนี่ยดีมากเลยนะ เป็นถนนลาดยางนะครับ2เลนนะแต่หน้าถนนกว้างมากเลยท่านผู้ชมนะ แล้วก็ที่ผมสังเกตเห็นนะฮะเข้ามาเนี่ยไฟฟ้านะครับก็เป็นไฟฟ้า3เฟสนะฮะผ่านหน้าแปลงที่ดินนะแล้วก็มีไฟส่องสว่างทางมาเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะ ถือว่าเป็นถนนนะครับที่ตัดเข้ามานะถนนดีมากเลยนะฮะกับที่จะเข้ามาถึงที่แปลงนี้นะครับผมตามที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะฮะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินที่ ไม่ใช่ที่เปล่านะท่านผู้ชมนะเป็นที่ดินที่พร้อมด้วยสวนป่านะต้องบอกว่าเป็นไม้ป่าไม้ผลนะท่านผู้ชมนะเป็นป่าที่กินได้นะผมเคยไปรีวิวที่ดินมาหลายๆแปลงเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นที่ดินที่เป็นป่านะต้องบอกว่าเป็นป่าเบญจพรรณธรรมดาแต่ว่าที่ดินแปลงนี้นะฮะเป็นไม้โบราณนะท่านผู้ชมมีไม้ป่านะครับแล้วก็มีไม้ผลที่อยู่ในแปลงที่ดินแปลงนี้สามารถกินได้นั่นเองนะผมขอเรียกว่าเป็นป่าที่กินได้นะเป็นลักษณะจะเป็นที่ดอนนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเป็นเนินๆขึ้นมานะครับผมก็จะมีที่ผมเห็นตรงนี้นะต้องบอกว่าอันนี้คือต้นจามจุรีนะหรือว่าต้นฉำฉานั่นเองนะก็จะเห็นมีต้นจามจุรีนะครับถือว่าก็เป็นต้นที่ใหญ่เลยแหละนะมีจามจุรีนะฮะแล้วก็มะม่วงเขียวเสวยนะครับแล้วก็มะพร้าวนะท่านผู้ชมนะมะพร้าวทางด้านนี้เลยนะมีหลายต้นนะที่ท่านผู้ชมมองไปเนี่ยที่ผมแพนกล้องไปอาจจะเห็นแค่ต้น2ต้นนะแต่ว่าก็มีหลายต้นนะ ก็คือจะมีมะพร้าวด้วยนะฮะแล้วก็มะม่วงหัวช้างนะครับขนุนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูกันนะแล้วก็จำปาดะนะฮะมะยงชิดนะครับอินทนินนะฮะมะไฟมะม่วงฟ้าลั่นนะครับมะม่วงโชคอนันต์นะฮะมะกรูดส้มซ่านะครับยางนานะผักหวานนะท่านผู้ชมนะผักหวานเป็นหน้าตายังไงเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเดินไปดูนะ ผักหวานนะผัก แล้วก็จะมีกระโดนนั่นเองต้นกระโดนนะแล้วก็ต้นคูนหรือว่าราชพฤกษ์นะแล้วก็ต้นประดู่นะมีทุกอย่างนะท่านผู้ชมนะไม้หลากหลายชนิดนะสามารถกินได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะทานได้ด้วยกินได้ด้วยนะแล้วก็เป็นไม้ยืนต้นนะที่ให้ร่มเงาด้วยนะ ลักษณะที่ดินแปลงนี้นะเป็นที่ดินที่นะฮะที่ผมมองว่า ไม่ใช่ที่ดินเปล่านะเป็นที่ดินที่พร้อมแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดมานะอยากจะได้บ้านสวนนั่นเองนะอยากจะปลูกบ้านนะครับพร้อมสวนพร้อมต้นไม้นะถือว่าแปลงนี้ เพียบพร้อมเลยนะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะอันนี้คือต้นมะสังนะ มะสังด้วยนะ แนวที่ดินนะครับตัดตรงไปนู่นเลยท่านผู้ชมนะผมกำลังจะพาท่านผู้ชมเดินเข้าป่าแล้วนะตัดตรงไปนู่นเลยนะเดินเข้ามาท่านผู้ชมนะผมต้องบอกว่าร่มรื่นมากๆเลยนะต้นไม้เยอะนะแล้วก็ให้ความเย็นนะ ก็จะความเย็นออกมานะครับผมส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับคือต้นกวนอิมนะมีการปลูกไว้นะต้องบอกว่าดินแบบนี้นะถือว่าดินดีเลยท่านผู้ชมดินดำเลยนะดินแบบนี้นะครับสามารถที่จะปลูกที่ผมมองสามารถปลูกกระชายได้ด้วยนะ ปลูกพืชสมุนไพรนะท่านผู้ชมนะปลูกสมุนไพรด้วยนะฮะหรือว่าเป็นต้นกวนอิมตามที่ปลูกไว้เดิมอยู่แล้วนะฮะ อันนี้กวนอิมไปทำอะไรท่านผู้ชมรู้ไหมเอาไปทำจัดดอกไม้กำไหว้พระนั่นเองนะที่เอาไปทำเป็นจัดเป็นกำกำนั่นเองนะเขาใช้ใบอันนี้แหละใบกวนอิมนะก็ถือว่าเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้นเตยปลูกเตยไว้นะ แนวเขตติดรั้วนู่นเลยนะท่านผู้ชมดูภาพมุมสูงประกอบนะดูภาพมุมสูงประกอบไปนะผมอาจจะไม่ได้เดินไปถึงตรงนั้นนะแต่ว่าผมเห็นจุดไหนที่มันสำคัญผมก็จะชี้ไปแล้วกันนะ ส่วนมะพร้าวก็มีเป็น10เลยท่านผู้ชมนะ10กว่าต้นเลยแหละที่ผมมองไปนะส่วนอันนี้นะครับก็คือต้นรังนั่นเองท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมรู้จักไหมเนี่ยใบเนี่ยตระกูลนี้เลยนะเขาเรียกว่าต้นรังนะ อยู่ในแปลงที่ดินนะครับผม อยู่ในแปลงของเรานะผมรู้สึกว่าเดินเข้ามาในป่าเนี่ยปกติถ้าเป็นป่าท่านผู้ชมนะจะรกมากต้องบอกว่าถ้าป่าปกติจะมียุงแต่ว่าเข้ามาในนี้ก็เหมือนเป็นได้สไตล์ประมาณว่าเป็นสวนนะท่านผู้ชมนะ เป็นสไตล์เป็นสวนนั่นเองเป็นบ้านสวน feel ประมาณนั้นเลยนะ ต้นรังที่ผมเห็นตรงนี้นะฮะ2ต้นนะครับผม2ต้นนะ3ต้นเนี่ยบริเวณนี้หลายต้นเลยนะสูงๆทั้งนั้นเลยนะอายุรุ่นๆเลยแหละ นี่คือต้นรังนะครับ จามจุรีเมื่อกี้ผมพูดไปแล้วจามจุรีต้นนี้ถือว่าฟอร์มสวยมากๆเลยท่านผู้ชมนะฟอร์มสวยมากเลยจามจุรีสำหรับจามจุรีต้นนี้นะถัดเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็น ต้นมะม่วงนะครับเห็นมะม่วงนะ มะม่วงหัวช้างนะ ถัดไปด้านนู้นนะท่านผู้ชมนะอันนั้นคือต้นพยอมท่านผู้ชมรู้จักไหมพยอมนั่นเองนะอันนี้คือต้นพยอมนะ เปลือกก็จะเป็นสีดำๆคล้ายๆตะโกแต่ก็จะไม่ดำเท่ากับตะโกนะก็จะมีต้นพยอมอยู่แล้วก็ขนุนนะครับผม มะพร้าวเยอะเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมบอกว่า10ใช่ไหมเดินเข้ามาก็ถือว่า เยอะกว่า10เลยมากกว่านะ ไม้ที่เด่นๆนะต้องบอกว่าที่ผมเห็นเนี่ย มีไม้แดงท่านผู้ชมนะมีไม้แดงด้วยเดี๋ยวเดินไปดูกันนะไม้ประดู่ต้นใหญ่ไม้แดงนะฮะ มีมะเดื่อป่าด้วยนะครับ เนี่ยผมมองเลยว่าดินดีมากๆเลยท่านผู้ชมนะเพราะว่าทับถมของใบไม้เนี่ยพวกวัชพืชพวกใบไม้เศษใบไม้ที่มันร่วงมาในหลายปีเนี่ยที่มันทับถมไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะด้านล่างเนี่ยก็สามารถจะปลูกพืชสมุนไพรได้นู่นเลยท่านผู้ชมเห็นไหม ก็ปลูกเนี่ยเป็นต้นเตยต้นอะไรไปนะสามารถใช้ประโยชน์จากพื้นที่บริเวณดินด้านล่างได้เลยเนื่องจากว่าดินดีมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น มะยงชิดนั่นเองนะท่านผู้ชมรู้จักไหมมะยงชิดสีเหลืองๆนี่แหละมะยงชิดนะเป็นไม้ผลนะครับอีกชนิดหนึ่งซึ่งอยู่ในแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูมะไฟกันนะผู้ชมนะกำลังจะออกลูกออกผลให้ได้กินนะผู้ชมมาเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้กินมะไฟนะถ้าเกิดได้ที่ดินแปลงนี้ไปนะได้เป็นเจ้าของไปนะก็จะได้กินมะไฟด้วยนะเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยคือเขาเรียกว่าดอกมะไฟผมเพิ่งเคยเห็นนะท่านผู้ชมนะปกติผมจะเห็นเป็นลูกมันเลยนะเห็นตลาดนะท่านผู้ชมนะซื้อกิน <laughs> แต่อันนี้คือต้นเลยนะเห็นจากต้นเลยนะก็จะเห็นมีดอกแบบนี้นะเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นลูกมันแบบนี้เลยนะฮะอันนี้คือต้นมะไฟนะ ซึ่งอยู่ในแปลงที่ดินของเรานะฮะตามที่ผมบอกไปว่าที่ดินผืนนี้นะครับเป็นที่ดินที่เพียบพร้อมนะฮะไปด้วยไม้นะฮะต้องบอกว่าไม้ที่กินได้นะไม้ป่าด้วยไม้ที่กินได้ด้วยแล้วก็อายุไม้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไม้โบราณ ผมต้องบอกทุกผู้ชมว่าเป็นไม้โบราณเดิมๆเลยนะ
คูณสูงๆยางนา
สูงๆนั่นคือยางนาท่านผู้ชมนะต้นยางนาเลยนะต้นใหญ่ๆต้นนู้นเลย
สองต้น
ต้นยางนาสองต้นเดี๋ยวเดินไปดูลำต้นกันนะอันนี้มะพร้าวนี่ไม่ใช่นะผู้ชมนะมะพร้าวมันตายนะนู่นยางนาอยู่นู่นเลยเดี๋ยวไปดูกัน ร่มรื่นมากครับผู้ชมนะเดินเข้ามาในที่ผืนนี้นะเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นมี ไม้นะฮะหลากหลายชนิดมากๆเลยทั้งที่ผมรู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะถ้าเกิดอันไหนที่ผมพูดตกหล่นไปที่ท่านผู้ชมเห็นนะก็สามารถที่จะ สะกิดบอกผมได้เลยนะคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะผมอาจจะพูดไม่หมดนะ อันนี้ต้น ยางนาท่านผู้ชมนะต้นใหญ่เลยแหละ เนี่ยต้นนี้เลยอันนี้คือยางนา นี่เลยสูงมากท่านผู้ชมเนี่ยคือยางนา นู่นเลย ให้ร่มเงานะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับยางนาอีกต้นหนึ่ง รู้ว่ามันใหญ่แค่ไหนใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเดินไปดูให้นะ ยางนาต้นนี้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับนี่เลย ไซส์นี้เลยนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะอยู่ในที่แปลงนี้นะฮะอายุก็ถือว่าไม่ได้น้อยเลยสำหรับต้นยางนาต้นนี้นะครับผม มะพร้าวอีกต้นหนึ่งนะครับผมก็คือมะพร้าวแกงทั้งสวนเลยนะครับผมมะพร้าวน้ำหอมไม่มีนะท่านผู้ชมนะจะเป็นมะพร้าวแกงทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราเดินกันต่อไปนะ ผมมองเห็นต้นนะฮะต้นสีดำๆแบบนี้นะอันนี้คือต้นตะโกไปดูกัน เมื่อกี้เห็นพยอมนะถ้าเกิดเป็นสีดำๆเนี่ยก็ต้องมองนะมีพยอมด้วยนะครับแล้วก็ต้นตะโกด้วยนะครับ เนี่ย ต้นตะโกนะฮะต้นเดิมๆเลยท่านผู้ชมนะอายุก็ไม่ใช่น้อยเลยนะ อันนี้นะครับก็จะมีไผ่หวานนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เลยนะ ก็จะมีต้นไผ่ด้วยนะ เป็นไผ่หวานนั่นเองนะครับ ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ป่าที่นี่นะมันก็ไม่ถึงกับว่าเป็นป่าเบญจพรรณนะมันเป็นป่าที่เดิมๆด้วยนะฮะแล้วก็เป็นป่าที่ปลูกเพิ่มเป็นต้นไม้ที่ปลูกเพิ่มเข้าไปด้วยนะที่เป็นไม้ผลนั่นเองนะที่มาปลูกเพิ่มนะครับส่วนเดิมๆเขาเนี่ยเขาจะเป็นไม้พวกไม้ยืนต้นนั่นเองไม้ป่านะไม้แดงนะไม้ประดู่นะครับ ส่วนไม้ที่มาปลูกเพิ่มเนี่ยก็คือไม้ผลตามที่ผู้ชมเห็นนะ มันก็เลยทำให้ว่าเป็นป่าที่มันอุดมสมบูรณ์นะไปด้วยของกินด้วยนะครับแล้วก็ให้ร่มเงานะครับผมไม่ถึงกับว่าจะเป็นป่าแบบว่า ป่าแบบเบญจพรรณอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่ไม่ได้ feel นั้นเลยท่านผู้ชมนะเป็น feel ที่เป็นอารมณ์ประมาณว่าเป็นป่าแล้วสามารถจะเป็นบ้านสวนได้นั่นเองนะ เหมือนเราเดินเข้ามาสวนหลังบ้านนั่นเองท่านผู้ชม เราเดินเข้ามาสวนหลังบ้านแล้วเรามีของกินนะเราเจอต้นไม้นะฮะเจอต้นไม้ใหญ่ๆนะประมาณนั้นเลยได้อารมณ์ประมาณนั้นนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้น ผมดูที่ต้นอะไรต้นผักซึกหรือต้นคางต้นคางนะก็ต้นใหญ่พอสมควรนะท่านผู้ชมนะสูงด้วยนะครับ ที่แปลงนี้นะมีพื้นที่ต้องบอกว่าสำหรับเอาไว้ปลูกบ้านด้วยนะท่านผู้ชมนะอยู่ทางด้านหลังแปลงก็ได้นะหรือจะปลูกหน้าบ้านก็ได้นะครับมีพื้นที่ว่างๆไว้โดยที่ไม่มีการรบกวนไม่มีการตัดต้นไม้เพิ่มแต่อย่างใดนะ ส่วนอันนี้นะท่านผู้ชมนะถ้าจะเป็นต้นว่านะผมเห็นใบคล้ายๆต้นว่าแต่ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมท่านใดรู้ก็บอกด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นต้นว่านะครับที่อยู่ในสวนแปลงนี้ด้วยในที่แปลงนี้นะ ให้ความร่มรื่นนะฮะ ต้นไม้เยอะเลยท่านผู้ชมนะถ้าให้ผมเทียบนะครับสัดส่วนของที่ดินเนี่ยต้นไม้ก็อยู่ประมาณ 70% นั่นเองนะก็จะเป็นไปด้วยต้นไม้นะครับผม ที่ผมเดินขึ้นมาเป็นที่เนินขึ้นมาหน่อยนะเป็นคันสระนั่นเองนะผู้ชมนะแนวเขตของเรานู่นเลยนะติดต้นเนี่ยจามจุรีนี่แหละมานะครับ แนวเขตของเรานะผู้ชมนะจะมีสระด้วยในที่ดินของเราเนี่ยมีสระหนึ่งลูกนะครับผมขนาดสระนี่ก็ประมาณสัก80ตารางวานั่นเองนะประมาณนี้ ที่ผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับผมเดินมาตรงนี้นะครับก็จะเห็นมีต้นประดู่นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้เลยนะครับผมจะเห็นเป็นต้นประดู่เยอะแยะไปหมดเลยท่านผู้ชมเนี่ย นะเกาะนี้นะผมบอกว่าริมตรงนี้ริมสระตรงนี้นะจะเห็นมีต้นประดู่ที่ผู้ชมเห็นเนี่ย เป็น10กว่าเลยท่านผู้ชมนะ10กว่าต้นเลยนะครับผมประดู่ทั้งนั้นเลยนะอยู่บริเวณทางด้านนี้นะครับผม เนี่ย ต้นเล็กต้นน้อยนะ อีก3 ปีถัดไปผมว่า ตรงเนี้ยก็คือจะทึบไปด้วยต้นประดู่ทั้งนั้นเลยนะเป็น20นะเมื่อกี้ผม10ผมบอกไว้10ท่านผู้ชมนับไปเลย1 2นะครับผม3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นะฮะ19นะครับผมแล้วก็20เนี่ย21ต้นเนี่ยนะ20 กว่าต้นนะสำหรับต้นประดู่บริเวณนี้นะครับ มีสระเอาไว้เก็บน้ำนะครับท่านผู้ชมนะมีบัวแดงด้วยนะครับมีการปลูกบัวแดงไว้ในสระนี้ด้วยนะท่านผู้ชมดูเลยนะผมต้องบอกว่าผมเคยไปรีวิวที่ดินที่หนองฉางอำเภอหนองฉางอุทัยธานีเนี่ยผมจะพูดเสมอว่าที่เป็นที่ดินอำเภอหนองฉางเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ดินที่มีน้ำใต้ดินดีมากๆเลยท่านผู้ชมนะที่อื่นเขาจะแห้งแล้งนะท่านผู้ชมมาดูได้เลยในช่วงนี้นะที่อื่นเขาจะแห้งเขาจะแล้งเขาจะ เฉานะต้องบอกว่าใบไม้เขาจะแห้งแต่ว่าที่หนองฉางเนี่ยถือว่าน้ำดีมากๆเลยท่านผู้ชมนะเขาสามารถทำนากันได้ตลอดนะปีหนึ่งก็หลายครั้งเลยนะครับผมถือว่านะฮะเป็นที่ดินที่ อุดมสมบูรณ์นะอยู่ในอำเภอหนองฉางเนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์ ที่สุดนะถ้าไม่เทียบกับบ้านไร่นะท่านผู้ชมนะถ้าบ้านไร่เนี่ยต้องบอกว่าเขาก็อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะว่าเขาติดเขานั่นเองนะ ไปติดในแนวของ อุทยานนะฮะแห่งชาติห้วยขาแข้งนะต้องบอกว่าที่เนี่ยอำเภอหนองฉางซึ่งอยู่ ใจกลางเมืองเนี่ยอยู่ช่วงใจกลางเมืองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอำเภอที่มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดนะฮะถ้าเกิดเทียบกับทุกอำเภอนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดินนะครับเรื่องของน้ำนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญต้องบอกว่านะฮะอยู่ใกล้กับตัวจังหวัดด้วยนะครับผมท่านผู้ชมมองไปเลยนู่นนะที่เขาทำนาอันนี้ไม่ใช่แปลงของเรานะแต่ว่าผมให้ดูเลยว่านาตอนนี้มันเขียวแค่ไหนนะแต่ที่อื่นเนี่ยเขายังไม่มีการทำนากันนะครับ ต้นจามจุรีท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับเป็นของเราทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมนะถัดมาอันนี้คือนะฮะเป็นไม้แดงท่านผู้ชมนะไม้แดงเลยต้นใหญ่ๆนี่แหละนะผมก็มองว่ามันใหญ่เลยแหละ เนี่ยเป็นไม้แบบเดิมๆนะ เป็นต้นไม้แดงนั่นเองนะท่านผู้ชมนะไม้แดง เป็นไม้ป่านะครับผม ถัดมานะฮะจากต้นไม้แดงตรงนี้นะครับผมที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะ ต้นไม้แดงตรงนี้ถัดมาก็จะมีต้นประดู่นะ อันนี้นะฮะต้นประดู่ทางด้านหน้าผมตรงนี้นะเดี๋ยวเดินไปดูกันนะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินมาดู ไปดูผักหวานกันด้วยนะฮะอันนี้คือต้นผักหวานท่านผู้ชมเห็นนะหลายต้นเลยท่านผู้ชมนะเนี่ยอันนี้คือผักหวานนะ เนี่ยผักหวานป่าเนี่ยที่เขาเรียกกันนี่เอง นะครับผมได้หลายต้นเลยนะที่เอาไปใส่เขาเรียกอะไรนะไปใส่แกงเห็ดบ้างอะไรบ้างเนี่ยคือต้นผักหวานนะหน้าตาเป็นแบบนี้ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นเครือเหมือนตำลึงนะท่านผู้ชมนะเป็นต้นอย่างนี้เลยนะครับสำหรับต้นผักหวานนะนี่ที่ผมชี้ไปนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นยาง อันนี้ก็เป็นต้นรังนะฮะ อันนี้คือต้นรังท่านผู้ชมนะมีหลายต้นเลยนะ มีต้นรัง ปกติมันก็จะมีนะที่ผมเคยไปดูมาสำหรับป่านะฮะ บางทีก็จะเป็นต้นเต็งบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าต้นรังเนี่ยที่เนี่ยเยอะเลยนะ มีการปลูกไว้เยอะมากๆเลยสำหรับต้นรังนะครับผม ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะผม คือถ้าเกิดเป็นต้องบอกว่าป่าแบบเนี้ยนะ เห็นดินดีๆดินชื้นๆแบบนี้ถ้าเกิดมีเห็ดนะต้องบอกว่าที่เนี่ยเห็ดค่อนข้างเยอะเลยนะมีเห็ดป่าขึ้นนะครับเห็ดโคนบ้างนะฮะหลากหลายชนิดหลากหลายชนิดเลยนะครับสำหรับเห็ดอ่ะส่วนนี้คือต้นประดู่นะเป็นไฮไลท์อีกต้นหนึ่งต้องบอกว่าเป็นต้นประดู่ที่ใหญ่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะโอบให้ท่านผู้ชมดูนะครับอ่ะถือกล้องหน่อย อ่ะท่านผู้ชม อันนี้คือต้นประดู่นะครับที่ผมจะนำเสนอท่านผู้ชมนะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในที่ดินแปลงนี้นะครับผมประดู่ต้นนี้เลยนะผมกอดได้พอดีเลยนะท่านผู้ชมดูเลยนะครับ สำหรับต้นประดู่ต้นนี้นะครับอายุก็ไม่ได้น้อยเลยท่านผู้ชมนะเป็นไม้แบบเดิมๆนะ ประดู่เนี่ยก็เป็นไม้เนื้อแข็งคล้ายๆกับไม้แดงเลยนะครับผมแต่ว่าเนี่ยปลวกก็ไม่สามารถกินได้ท่านผู้ชมดูเลยนะเนี่ยปลวกพยายามจะขึ้นแต่กินไม่ได้เพราะเป็นไม้เนื้อแข็งนั่นเองนะ ผมต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับที่แปลงนี้นะเป็นไม้ที่นะฮะเจ้าของเดิมต้องบอกว่าปลูกนะครับด้วยหัวใจเลยแหละนะสำหรับคนที่รักไม้รักต้นไม้เมื่อประมาณ 70-80 ปีที่แล้วนะมีการปลูกต้นไม้แบบนี้ไว้นะครับผมที่ท่านผู้ชมเห็นว่าทำไมมันถึงเป็นป่าแบบนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ใช่ป่าเดิมนะต้องบอกว่าเป็นต้นไม้นะฮะส่วนใหญ่นะครับต้องบอกว่าเป็นต้นไม้เนี่ยที่เห็นไม้ผลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่เจ้าของเดิมนะครับผมมีการปลูกการสร้างไว้นะครับผมที่เราได้เห็นร่มเงาในวันนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะฮะท่านใดนะครับผมที่อยากจะ ได้หาที่สำหรับที่จะ ปลูกบ้านนะต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นในวาระที่เอาไว้สำหรับเกษียณนะหรือว่าจะเอาไว้สำหรับที่ เป็นบ้านนะครับเอาไว้เผื่อ อยากจะมาอยู่นะท่านผู้ชมนะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับผมหรือว่าอยากจะมีบ้านเป็นเอาไว้สำรองเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับผมอาจจะหนีฝุ่นจากกรุงเทพนะครับหนีจากมลภาวะนะฮะจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถแก้ไขหรือจัดการมันได้นะก็ต้องบอกว่าจังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วก็ที่แปลงนี้ที่มีต้นไม้นะฮะที่มีออกซิเจนเยอะๆแบบนี้นะครับผมก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะฮะในช่วงนี้นะครับผมกับที่แปลงนี้นะครับ9ไร่นะฮะโฉนดครุฑแดงนะฮะ9ไร่38 9ไร่กับอีก83ตารางวานะครับผม ต้นไม้นี่แหละครับจะช่วยเราได้นะฮะจะดูดซับในเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ซับเรื่องของสารฝุ่นไม่ว่าจะเป็นสารเคมีสารพิษนะครับเพราะว่าเขาจะคายออกซิเจนออกมาให้เรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเดินกันต่อไปนะ ผมก็จะพยายามเดินพาท่านผู้ชมไปดูทุกจุดเลยนะอันนี้เขาเรียกว่าต้น เดี๋ยวนะผมขอดูหน่อยใกล้ๆหน่อย
กาหลง
อันนี้คือต้นกาหลงท่านผู้ชมนะ เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งนะซึ่งเป็นไม้ที่ผมก็ไม่ค่อยจะได้ยินชื่อบ่อยนักนะครับสำหรับต้นกาหลงต้นนี้นะครับผมซึ่งอยู่ในแปลงที่แปลงนี้นะ มาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะเริ่มรู้สึกว่าเป็น เห็นแบบอารมณ์ได้อารมณ์ประมาณว่าจากบ้านสวนที่อยู่บริเวณ กลางบ้านนะท่านผู้ชมนะถัดเข้ามาก็จะเป็นสวนป่าแล้วล่ะเป็นสวนป่าที่มันให้ความร่มรื่นนะครับให้บรรยากาศนะครับในความที่เป็นป่านะฮะจริงๆนะเข้ามาเนี่ยผมก็เห็นมีต้นประดู่ต้นใหญ่ต้นนี้นะครับแล้วก็มีต้นผักซึกนะครับมีต้นตะโกนะต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชมนะอายุก็ประมาณเกือบ60 ปีขึ้นเลยแหละท่านผู้ชมนะครับเข้ามาเนี่ยได้อารมณ์ประมาณว่าได้อารมณ์ของความเป็นธรรมชาติความเป็นป่าแล้วล่ะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมมองไปทางด้านนู้นนะครับอันนี้ก็เป็นที่ในที่ดินของเรานะจะเป็นที่โล่งๆนะฮะสามารถที่ผมบอกท่านผู้ชมไปว่าสามารถจะปลูกบ้านได้นะฮะก็อยู่บริเวณในนี้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะ ไม่อยากอยู่ใกล้ถนนกลัวว่าจะเขาเรียกนะเสียงถนนเสียงรถนะฮะมันจะรบกวนนะครับต้องบอกว่าเข้ามาอยู่ท่ามกลางนี้เลยได้เลยท่านผู้ชมนะ มีพื้นที่ว่างๆโดยที่ไม่ต้องตัดต้นไม้เลยนะครับ เดี๋ยวเดินกันต่อไปนะท่านผู้ชมนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นต้
กาหลง
นกาหลงอีกต้นหนึ่งนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมขอปรับมาเป็นกล้องปกติ อันนี้คือต้นกาหลงนะครับ เนี่ยให้อารมณ์ประมาณว่านะฮะเหมือนเข้ามาในป่าแล้วล่ะ อันนี้คือต้น ใหญ่ๆนี่คือต้นอะไรเดี๋ยวผมเดินไปดูใกล้ๆ ใช่พยอมไหม
ไม่ใช่
คืออะไร
ไม่เห็นนะ
ผมไม่เห็นใบนะต้นนี้ก็คือต้นใหญ่ๆนะ
ทิ้งใบแล้ว
อันนี้ทิ้งใบมาในช่วงหน้านี้พอดีเลยนะต้นใหญ่มากๆเลยถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดทราบก็คอมเมนต์บอกผมทีนะอันนี้คือต้นอะไร ผมมองไม่ออกจริงๆนะครับก็ถือว่าลำต้นใหญ่พอสมควรนะครับผม เข้ามาเนี่ยท่านผู้ชมนะไม้ใหญ่ๆสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมนะที่อยู่ในที่ดิน
ต้นกะทิ
กับต้นกระพี้นะท่านผู้ชมนะกระพี้จั่นนั่นเองนะท่านผู้ชมรู้จักไหมเนี่ยตรงนี้เลยนะ ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมนะถ้าเป็นป่าที่ผมเคยเข้าไปรีวิวเนี่ยต้องบอกว่า มักก็จะเป็นป่าที่แบบป่าแบบ ธรรมชาติเดิมๆเบญจพรรณมีสะเดามีอะไรต้องบอกว่าที่แปลงนี้ส่วนใหญ่นะต้นไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้นะครับเป็นต้นไม้ที่เจ้าของเดิมนะครับปลูกจริงๆนะตั้งใจปลูกตั้งใจอยากให้โตแบบนี้จริงๆนะแต่ว่าก็เสียดายนะฮะที่วันนี้นะฮะเจ้าของเดิมก็ไม่สามารถดูแลได้แล้วนะก็คืออยากส่งต่อให้กับคนที่สามารถดูแลได้นะครับผม
ขาวๆนี่คือไข่นะ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
ส่วนต้นนี้นะฮะก็จะเป็นต้นข่อยทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมนะ เป็นต้นข่อยทั้งนั้นเลยที่ท่านผู้ชมเห็นบริเวณนี้นะครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
กลุ่ม
เป็นกลุ่มต้นข่อยเป็นเหมือนกับเป็นอุโมงค์กลมๆนะท่านผู้ชมนะ เป็นต้นข่อยล้อมรอบแบบกลมๆเลยท่านผู้ชมมองไปเลยเนี่ยที่ผมยืนอยู่ท่ามกลางต้นข่อยเลยนะครับผม นะอันนั้นคือข่อยยักษ์นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดินไปดูกันว่าต้นใหญ่ขนาดไหนนะเป็นไฮไลท์ตามที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นต้น เดี๋ยวนะผมขอดูใบก่อนเป็นต้นสะเดาใช่ไหมเขาบอกเป็นสะเดาต้นใหญ่ท่านผู้ชมนะนี่แหละเขาขึ้นพยายามที่จะขึ้นไปหาแสงนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะต้นไม้หนาแน่นเลยนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นยางนานะครับต้นยางนาตามที่ผมบอกไปนะก็ เยอะแยะเช่นกันนะครับอันนี้คือต้นยางนาเลย สูงเลยนะครับนู่นสูงลิ่วนะยางนาเขาจะสูงมากๆเลยส่วนอันนี้คือมะเดื่อท่านผู้ชมนะอันนี้คือต้นมะเดื่อ ทำไมผมรู้ว่าเป็นต้นมะเดื่อก็ดูลูกเขาที่มันหล่นๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่ไง ท่านผู้ชมเห็นไหม อันนี้คือมะเดื่อนะครับผมต้นมะเดื่อนั่นเองนะเนี่ย ต้องบอกว่าความหลากหลายของไม้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไม้ป่าไม้ผลนะไม้ยืนต้นนะไม่ว่าจะเป็นพืชผักเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะครบเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะขามนะครับ มีมะขามด้วย เข้ามาทางด้านนี้นะท่านผู้ชมนะก็จะเป็นที่ดอนตามที่ผมบอกท่านผู้ชมไปว่านะฮะตรงนี้ก็จะเป็น พื้นที่ดอนนะครับเอาไว้ปลูกไม้ผลได้นะไม้ป่าก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ส่วนทางด้านแนวเขตทางด้านทิศตะวันตกนะครับท่านผู้ชมนะก็แนวที่เห็นเป็นคันนานี่เลยนะติดกับบ้านคนที่ผมบอกไปเนี่ย มีต้นมะม่วงนะครับผม
ไอ้เหี้ย
นี่นะครับก็เห็นมีต้นฝรั่งขี้นกนะ ทุกพื้นที่นะท่านผู้ชมนะที่สามารถปลูกได้นะก็จะมีการปลูกนะฮะไม้ผลไว้นะครับผมน้อยหนาบ้างฝรั่งบ้างนะ ถือว่านะฮะ เป็นที่ดินที่เพียบพร้อมเลยนะท่านผู้ชมมาเนี่ยก็คือได้เห็นต้นไม้นะครับผมได้เห็นต้นไม้ได้ร่มเงานะครับแล้วก็ได้ไม้ผลในการเอาไว้กินนะครับผม มะพร้าวนี่ก็เยอะนะมะพร้าวแกงนะ เดี๋ยว ผมพาท่านผู้ชมนะเดินขึ้นไปดูทางด้านนี้กันนะ
มะพร้าวแกงนี่หายากนะ
มะพร้าวแกงตอนนี้ก็ถือว่าหายากท่านผู้ชมนะไม่มีใครปลูกแล้วล่ะผมต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมกันทั้งนั้นนะมะพร้าวแกงเนี่ยถือว่าหาไม่ได้แล้วนะ
เดินตามรอยข้าพเจ้ามา
ต้นข่อยยักษ์นะครับท่านผู้ชมนะที่ผมบอกท่านผู้ชมไปนะคือต้นนี้นะครับบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับจะรายล้อมไปด้วยต้นไม้นะฮะที่อยู่ล้อมรอบนะเป็นวงกลมนั่นเองนะ ตรงนี้ถือว่าเย็นมากๆเลยนะ นะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูนะครับท่านผู้ชมดูเลยนะ ต้นข่อยยักษ์ต้นใหญ่มากๆเลยท่านผู้ชมนะครับ ต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะฮะที่เป็นไฮไลท์นะของที่แปลงนี้เลยนะครับผมมองว่าเป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับผมที่มีความน่าสนใจนะฮะสำหรับ วันนี้นะครับผมสำหรับ ที่ดินที่มีไม้ป่านะฮะหรือว่าเป็นที่ดินที่มีไม้ยืนต้นไม้ผลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่ถือว่าสวยนะสำหรับผมนะที่ผมมองนะท่านผู้ชมท่านใดนะครับผมที่นะฮะอยากจะ หาที่ดินนะมองหาที่ดินว่าอยากจะได้เอามาปลูกบ้านนะครับอยากจะเอาไว้ ทำเวลาเกษียณหรือว่าอยากจะหนีนะครับหนีความวุ่นวายนะฮะจากเมืองใหญ่เมืองหลวงจากกรุงเทพเนี่ยก็ถือว่าที่แปลงนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับมาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างนะท่านผู้ชมนะราคาที่แปลงนี้นะครับขายยกแปลงท่านผู้ชมนะอยู่ที่2,500,000 บาทเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะ2,500,000 บาทเนี่ยท่านผู้ชมก็จะได้ต้องบอกว่าได้ต้นไม้นะได้ไม้ป่าทั้งไม้ผลนะ